ฮาเลมไม่จี you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ได้สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนฮาเลมกู so hard อ่ะร้อนแรงฟังนักเลงคีย์บอร์ดดราม่ากู don't care ตัวไหนอยากมีปัญหาเดี๋ยวโมชิเขาพร้อมแทงกับปากมึงอะอย่าดีเดี๋ยวเอาส้นตีนไปช้อนแกง so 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 rich อ่ะโอนไว้พวกที่สนิทกูไม่คิดจะไว้ใจบอยกูเป็นโคตร rich หล่อสวยและโอนไว้ ระวังแล้วกันจะติดใจ
และนี่คือฮาเลมอะ What you gonna do โดดบุคีอิชาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not drink เลยให้คิดแพ้ยังไงพวกมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จี you know what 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 do I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นอะไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้มึงคิดมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไป
กูซิลเวอร์ fake แก๊งมีแต่ killer เบคแก๊งฮาเลมใน FiveM ก็แบบว่า winner กูเคลียร์แก๊งขยะเน่าใน Tinder ว่าไงขยะเบรกกูจัดเรียกว่ามึงในฮิลเลอร์จากกะโหลกแบบกริบเปล่า Tell me nothing feel และฟีดข่าวสะกิดกูทำไมน้ำหน้าแบบมึงคงได้แค่ปากกูอยากจะเข้าไปซัดและปิดชีวิตมึงฉีกกระดาษไม่ต้องจัดงานศพกูเผามึงวันโศกนาฏกรรมขนาดดินกับไฟที่เท่าของมึงยังโคตรจะดำก็เปรียบมึงเหมือนกับพวกสนิทฟอร์มเฟียแบบฟาดไฟกูซัดมึงคอตกกันหลังหักไปเฟิร์สไซกูมีขนาดนี้ลองไปถามเมียมึงชอบไหมกูมากันถึงจุดนี้ฮาเลมมีแต่คนข้างใครกูพร้อมจัดมันดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะเจิดจ้ามึงเจอกับฮาเลมแนะนำมึงก็อย่าซ่า
และนี่คือฮาเลมอะ What you gonna do โดดบุคีอิชาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not drink เลยให้คิดแพ้ยังไงพวกมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จี you know what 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 do I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นอะไรกูโดนใจปากดีนะระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้เป็นคิดมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไป
เข้ามาไอสัตว์ จัดให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัด มาหมู่หรือเดี่ยวโทรไอเสี่ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูสัตว์ชุบกันไม่ทันหรอกไอสัตว์ หน้าที่ตึงๆลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้า เคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้าๆเห็นพวกมึงติ่มกูอยากจี้เมามากๆบอสมินไนท์พร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยถ้ากล้าคือมึงเสี่ยวกันมากๆ
มึง sad อย่า act ดิไอพวกเด็กขี้แค้นเด็กแว้นเด็ก sad อีกอ้อตอนที่พวกกูแรปกับแรปหาตอน sad ตอน act กูเหมือนกับแจ็คและแม็กกู bad นี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่ยังคุยกับพวกกระจอกเบาๆหน่อยครับวินเธอเดี๋ยวหัวกระสุนโดนลุยอีดอกมินไนกูสั่งเข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดแสลงมินไนลำชิดกับเอาไว้ดีจำว่าอีหอกนั่นคือ
และนี่คือฮาเลมอะ What you gonna do โดดบุคีอิชาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไรก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not drink เลยให้คิดแพ้ยังไงพวกมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลม ไม่จี you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูไม่คิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปใส่
ฮาเลมไม่จี you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ได้สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนฮาเลมกู so hard อ่ะร้อนแรงฟังนักเลงคีย์บอร์ดดราม่ากู don't care ตัวไหนยังมีปัญหาเดี๋ยวโมชิเขาพร้อมแทงกับปากมึงอะอย่าดีเดี๋ยวเอาส้นตีนไปช้อนแกงไอ้สัส
สอง
so rich อ่ะโอนไว้พวกที่สนิทกูไม่คิดจะไว้ใจบอยกูเป็นโคตร rich หล่อสวยแล้วโอนไว้ ระวังแล้วกันจะติดใจอะฮะ
และนี่คือฮาเลมอะ what you gonna do โดนพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟ